เอาเลยครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยอยู่ใน Minecraft เอ่อเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับผมก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับผมเราได้ mark จุดเอ่อแผนที่ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยว part นี้เราจะมาเอ่อทำรางรถไฟให้มันเสร็จๆนะครับเพราะว่ารางรถไฟจากนี่ไปนั่นมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องไกลอะไรเลยเออมันโคตรใกล้ด้วยซ้ำมั้งเนี่ยไม่ต้องมีรางรถไฟมีรางเรือก็ได้ เออเราน่าจะมีรางเรือไปเนาะเออแหม เออผมว่าน่าจะดีเนี่ยครับถ้าเรามีรางเรือไว้นะเออก็ก็เฟี้ยวนะรางเรือเนี่ยนะโอเคปะในเวลาทำต่อเลยครับ <laughs> ในเวลา ในเวลาทำต่อเลยครับผมโอเคเปิดประตูลงข้างล่างปิดประตูต้องเปิดปิดเปิดปิดแม่ง <laughs> เดี๋ยว ไปในเวลาลุยแล้วเว้ยเฮ้ย slow motion มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว slow motion ลงมาอยู่ข้างล่าง โอเคแค่นี้ก็น่าจะดูดีมีหลักการ ไปเรื่อยๆตอนนี้เราอยู่ที่ y เท่าไหร่ สามสิบห้าเราต้องไปที่ y หก หกแปดใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ y เดี๋ยวพูดผิด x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  หกสิบแปดนั่นเองนะครับโอเคไป หกแปดนะโอ้ตอนนี้เราอยู่แปด แปดสี่โคตรไกล โคตรไกล เฮ้ยไกลจริง ไกลจริงอะไรจริง โอ้ ปะเดี๋ยวเดี๋ยวกูปักเลยเดี๋ยว โอ้โหเท่าไหร่นะ หกแปดเหรอเอ้ยนี่มันเลยมาแล้วมันเลยมาแล้วโอเคตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้โอเคโอเคก็ไม่ไม่เออมันก็ไม่ไกลมากหรอกถ้าดูอย่างเงี้ย โอเค x หกสิบแปดนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาขุดขึ้นตรงนี้กัน เออมันก็โคตรใกล้เลยนะมึงเดินไปก็ได้นะเว็บเดี๋ยว มันเดี๋ยวแต่ว่าผมจะทำเป็นสถานีเยอะๆไงอืมมันไม่ใช่สถานีเดียวเอ้ยแม่ เราไม่ได้จะทำแค่นี้เราก็ต้องทำแบบแบบแยก แยกไปหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า ตอนนี้เอาไปแค่นี้ก่อนครับผม <laughs> แต่ตอนนี้เอาไปแค่นี้ก่อนเออเพราะว่าทำไมขี้เกียจไงบอกตรงๆเออไม่อยากจะบอกเลยว่าขี้เกียจแต่ความจริงมันก็คือขี้เกียจนั่นเอง ไปไปไปขุดไปขุดไป อย่าเก็บเอาไว้กับผมหินพวกนี้เดี๋ยวเราต้องมาแทะๆมันออกแน่นอน เออไอพวกหินขาวอะไรพวกเนี้ย เออเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนให้มันเป็นหินเรียบ เพราะว่าถ้ามันเป็นหินขาวมันดูไม่ไม่ไม่เท่ มันดูไม่จ้าบเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาไถถ่านตรงนี้ออกไปด้วยนะ แต่ว่าผมว่าเราควรที่จะไถเอ็นข้างบนหัวเราออกก่อนนะครับ เออมันก็ไม่ไกลนี่เนาะ ทำแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จละเป็นรางรถไฟใต้ดินนะครับเอาไว้เดินทางตอนกลางคืน ส่วนเวลาทางเรือเนี่ยเราเดินทางตอนเช้าก็ได้อืมจะได้แบบตอนกลางคืนก็เดินข้างล่างรถไฟถูกไหม ตอนเช้าก็เดินข้างบนเออเฟี้ยวจะตายเออเฟี้ยวจะตายโถ เออแล้วถามว่านะครับพี่เวฟครับทำไมไอ้ตรง นั้นทำไมมันไม่ตรงกับบ้านเลยครับก็เดี๋ยวเราจะต่อเติมบ้านออกมาตรงนั้นเองเออเพราะว่ามันไม่ตรงไง <laughs> ได้ขุดมาแล้วมันไม่ตรงไงบ้าไอ้อ้าวโถว่าจะไปโผล่ในบ้านซะหน่อยสุดท้ายมันทำไม่ตรงไงประเด็นโอเคครับผมได้เวลาไถไอ้พวกหินลายออกแล้วครับ ไอ้พวกนี้ก็เกะกะเหลือเกิน โอ้โห อยู่กันชะเยอะเชียว อยู่กันชะเยอะเชียว โอ้โห เยอะไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ต้องมาแยกไอ้หินเรียบกับหินลายด้วยนะ โอเค เอาไปไปยัดไปครับ เออ แล้วก็ โอ้โห หินขาวเยอะมาก ไปครับผม คาบหินปูนครับผม ต้องขุดไปด้วยครับ คาบหินปูนในปากครับ เออ ผ้าคาบหิน คาบหินปูนเลยนะ โอเค อ่ะ ปิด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  เดี๋ยวเจอถ่านตรงนี้ เอาถ่านไปด้วย ต้องเอาถ่านไปเหมือนกันเลย เอาไป เอามีอะไรก็เอาไปให้หมดแถวเนี้ย ไป เก็บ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 เกี่ยว เก็บเกี่ยว แถวบ้านเรียกเก็บ เดี๋ยว มึงหยัดด้วยมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียว เสียวตก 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 เออ มันก็ต้องมีเสียวตกเป็นธรรมชาติ โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวนะ นี่ก็ใส่ไป โอเค แล้วก็ทุบไอ้พวกสีขาวนี่ออก เออ ทุบออกให้หมดเลยครับผม ไม่ต้องไปเหลือไป โอเค เดี๋ยวตรงนี้ ชึบ อะชึบ อะชึบ เดี๋ยวมันไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โผล่ในเหมืองอะไร เหมือง มันไปโผล่เหมืองที่เราเคยมาทุกอันเลยนะเนี่ย เออ สงสัยว่าเหมืองแถวนี้เราน่าจะลงหมดแล้วนะ เออ ผมคิดว่าเหมืองแถวนี้เราน่าจะลงหมดแล้วนะ อ้าวโถไปเจอแต่เหมืองที่เราแบบมีร่องรอยการไปถูกไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวทุบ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  อ่ะ ขุดเป็นสี่เหลี่ยม ยัดครับผม เรียบร้อย วาง ทุบ วาง โชเดะ เดี๋ยวนะ เอานี่มาด้วย ปักท็อตครับผม เฮ้ย เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋วเว้ย ไอ้สอง อ่า ไป ทุบทุบทุบ อ่า แล้วก็เอานี่มาด้วย ปั๊บ เรียงเรียงลาย ปั๊บ โอเค เรียบร้อย นั่นนะ โอ้โห เอาจะดูดีทาง โคตรเรียบ โคตรเรียบ เออ เดี๋ยว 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 มันเหลือตรงนี้ มันเหลือตรงนี้ เออ ทางมันจะเรียบไม่ได้ เฮ้ย โอเค ครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วครับผมสำหรับการ เอ่อ ทำถนนทาง การเดินของเรา นะจ๊ะ เออ thank you thank you โอเค เสร็จที่ เสร็จแล้วนะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะเนี่ย โอเค แล้วเราก็ต้องมาทำทางขึ้นตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันจะทำยังไงวะเนี่ยฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมงงกับตัวเอง มันต้องมาทำ มันต้องทำอย่างเงี้ย เออ มันต้องทำอย่างเงี้ย เออ เป็นทางขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ เออ แล้วก็มี creeper อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว เออ ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันจะบุ้มเรา ไม่เอา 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 ไม่ดี เออ โอเค แล้วก็อย่างนี้ ตรงนี้มันต้องขุดขึ้นไปสักหน่อยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแคบ อ่ะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มหัวเราไปหน่อย ชึบ อ่ะ ปิดเรียบร้อย กินมันฝรั่ง ครับ เอานี่มา เอ่อ เดี๋ยวนะ อย่างนี้เหรอ มันต้องขึ้นไป ฟับ ปั๊บ ปั๊บ โอเคได้ เราจะมาทำเสานะครับผม เสาตรงกลาง หรือไม่ต้องทำดีวะ ผมว่าไม่ต้องทำหรอกมั้ง เออ โอเค ไม่ต้องทำ ขี้เกียจ เออ ขี้เกียจครับผม มีคำเดียวคือขี้เกียจ เออ ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยาก เอาโถย อืม เอาง่ายๆ สบายๆ ไปลูก โอเค เอาเปิด เอาปิด แล้วก็มีอะไรอีกไหม เออ สิ่งที่เราต้องการคือเหล็กครับผม เออ เอานี่ไป เอานี่มา เออ เอานี่ไป เอานี่มา แล้วก็ไปหาเหล็กก่อน เหล็กเราจำได้ว่าเรามาหกสิบสี่อันไม่ใช่เหรอวะ อยู่ในนี้ไหม เออเอานี่ไงแล้วก็ไม่ใช่ดิมันต้องใช้ทองด้วยเออไอ้นี่มันต้องใช้ทองไอ้อะไรนะ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยมันอะไรล่ะไอ้ อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้รางรถไฟที่มันเป็น ไอ้เนี่ย <laughs> เป็นไอ้เนี่ยที่มันเป็นไฟฟ้ามันต้องใช้ทองเออมึงต้องพูดอย่างนี้ดิวะ โถ่ไอ้พูดติดติดขัดขัด ไหนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กเยอะชิบหาย โอเคแล้วก็ทองครับผม แล้วก็นี่ก็มาให้หมดครับผมเออมีอะไรก็ต้องโกยแล้วครับนาทีนี้ เออมันนาทีนี้มันนาทีทอง เดี๋ยวดูเช มีเพชรสี่เม็ดโอเคเก็บไว้ มีเหล็กหนึ่งอัน <laughs> หนึ่งอันก็จะเอาเนาะ มีไม้แล้วก็มีไม้อีกด้วย โอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วก็มาคราฟครับผมไม้ของเรา เป็นแท่งไม้เรียบร้อยแล้ว เอานี่มาวางด้านข้างสักสักสักไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกมั้งเออไม่น่าจะได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ โอเคแล้วเอานี้ไว้ข้างล่างโอ้โหสามสิบอันเลยเหรอ เออเออความจริงมันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นป่าวะ เพราะทางมันก็แคบๆนะครับมันไม่ได้เป็นทางแบบทางยาวอะไรเลย เออทางมันแคบมาก ห้าห้าหก หกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าอ๋อเก้ากูก็เก้าด้วยอะ โอเคไปเอานี่มาวาง ชืบโคตรเยอะเดี๋ยว มึงจะเยอะไปไหนเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเยอะเยอะนี่แหละดีโอเคไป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  เดี๋ยวขอกินก่อน โอเค อืมพายเรือข้ามครับผมเหมือนเดิม อ๋อหนอ <laughs> เรือดิฟเรือดิฟอ๋อ <laughs> ดิฟมาจอดเออดิฟมาจอดเอาเปิด โอเค เปิดประตูปิดประตูเปิดตรงนี้อารมณ์ตรงนี้ โอเคลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเวลามาวางรางรถไฟแล้วฮะ เออได้เวลามาวางวางรางรถไฟแล้ว อันดับแรก อันดับแรกอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว อันดับแรกนะครับผมเราต้องมาวางอย่างนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยไอ้นี่มา ไว้อย่างนี้อ่าอย่างนี้เนาะเพราะว่าเวลารถไฟมันมาเนี่ยมันก็จะมาจอดตรงนี้ฟึบ ใช่ไหมหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วก็ตามด้วยวางสวิตช์นะครับผมไว้ตรงนี้อ่าเวลาเรากดอ่าอันนี้ก็จะทำงาน แล้วก็วางอันนี้ไว้สองฝั่งนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางนะครับก็จะสลับกัน ห้าอันอืมแล้วก็จะวางเพราะว่ามันก็น่าจะถึงอยู่แหละ เนาะมันไม่น่าจะได้ใช้เยอะแต่ว่าผมก็ได้ดันคราฟมาเยอะแล้วเด็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮะ มีเสียงซอมบี้แหละตรงนี้ <laughs> ขี้เกียจขุดไปเสวนากับมันอ่ะเออ โถ่เอ้ยไปเราวางของเราด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว อ่า อันนี้ จึ๊บ จึ๊บ โอเค อันนี้นี่ถือว่าเป็นกรณีกรณีพิเศษ โอเค เราจะใส่ใกล้ๆกันก็ได้ <laughs> ครับผม เราจะใส่ใกล้ๆกันก็ได้ เออ อันนี้คือกรณีพิเศษ โอเค เพราะว่ามัน มัน มันไม่ลงตัว เออ พูดง่ายๆคือมันไม่ลงตัว โอเค ไป วางครับผม เราต้องวางให้มันคู่ๆกันด้วยนะครับ มันจะได้ เอ่อ ประหยัดไอ้ บล็อกเลส เดี๋ยว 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 มึง มึง มึงวางเยอะไปละ เดี๋ยว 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 มึงวาง วางเยอะเกิน เออ ไม่ได้ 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 เออ จะวางเยอะเกินไม่ได้ ต้องวางพอดิบพอดี โอเค ไป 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 โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วฮะ แค่นี้เราก็จะได้สถานีรถไฟที่ยังไม่เสร็จออกมา แล้วก็เอาโต๊ะคราฟมาดิ ต้องการโต๊ะคราฟมากเลยเนี่ย โอเค แล้วก็ตามด้วยบล็อกครับผม เขาเรียกว่าบล็อก redstone แต่ว่ามันเปลืองครับผม <laughs> ไม่เอาดีกว่า เออ แต่ว่ามันเปลืองฮะ เราไม่เอานะครับผม เราจะเป็น torch ครับผม redstone torch แค่นี้จบ อืม ไม่ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ไปยาก โอเค จบครับผม แค่นี้เราจบเลย เอาโถ เดี๋ยวนะ วางไว้ด้วยข้างๆ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว วาง วาง โอเค เอาเพิ่ม เพิ่ม เออ ปล่อยมันเพิ่มแสงสว่างนี่แหละดีละ มันจะได้ไม่มืด เอ้ย เดี๋ยว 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 วางผิดที่ วางผิดที่ โอเค แค่นี้ก็ถือว่า <coughs> ถือว่าดีครับผม ถือว่าดี ถือว่าดี ทำดีแล้ว ทำดีแล้ว แล้วก็ตามด้วยวาง ถ้าเราจะวิ่งใช่ไหม แล้วก็เนี่ย กด กด เราต้องกดเดินหน้าด้วยครั้งหนึ่ง อ่า ก็จะแบบนี้ เดี๋ยวนะ มันก็จะแบบนี้เว้ย เราต้องกดเดินหน้าเลยนะ เวลาวิ่ง อ่า มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วถ้าเราจะไปอีกเราก็กดตรงนี้ อ่า เดี๋ยว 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 มึง มึงจะถอยหลังทำไม เฮ้ย มึงทำไมมึงไม่ไปทางนู้นแล้ว เออ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เอาใหม่ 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 อ่า มันก็จะไม่เบรกให้ครับผม เพราะมันมาแรงไง มันมาเร็วไง เออ มันมาเร็ว มันก็จะไม่เบรกให้ครับผม มันก็จะพุ่งไปเลยฮะ โอ้ thank you มาก แล้วมันก็จะมาเบรกที่เดิมฮะ กูไปทำไมเนี่ย กูเข้า ไม่เข้าใจตัวเอง โอเคครับผม ถือว่าดีแล้วฮะ ไป ผมว่าเรากลับไปทำ เดี๋ยว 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 โอเค ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ โอเค ทำโต๊ะคราฟไปตรงนั้นนะ หนึ่ง มึงจะ ดูดูมันจะจอดไหม อ๋อ โอเค จอด แม่ตกใจนึกว่าจะไม่จอด <laughs> ตกใจ ตกใจหมดเลยนึกว่าจะไม่จอด โอเค อย่างน้อยมันก็จอด เอานี่มา เอ่อ อันนี้ทุบ วาง แล้วก็ตามด้วย เอ่อ บันไดลิงนะครับ ที่เราจะต้องคราฟ เพื่อขึ้นไปข้างบนเนาะ เอ่อ ผมว่าเราจำว่าเราใช้บันไดลิงยังไม่หมดนะ เออ ผมว่าเรายังใช้บันไดลิงไม่หมดนะ ผมว่าเราไปเอาบันไดลิงสักเล็กน้อยไหม น่าจะเก็บไว้ในหีบข้างบนหรือเปล่า ยังไม่หมดหรือจำไม่ได้ก็ไม่แน่ใจ อย่าวิ่งนะ มึงอย่าวิ่งนะ <laughs> ช่วยอยู่กับที่นะรางรถไฟ ไอ้รถไฟบ้า โอเค จำไม่ได้ ไอ้จำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลิ้นพัน ลิ้นพัน จำได้ว่ามันน่าจะยังไม่หมดใช่ไหม ไหนอะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเพิ่มเสียงเหรอ โอเค ไหนอะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะหมด อ๋อ นี่ไงแปดอัน โอเค ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับผม เดี๋ยว แมงมุม เสียงมึงมาแต่ไหนแมงมุม What the fuck โอ้โห เข้ามาในบ้านคนอื่น นิสัยแย่สุดๆ โอ้โห แย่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  ทำตัวแบบนี้แย่มากเลยครับ เดี๋ยวนะ วางอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม ยี่สิบอัน โอเค แล้วก็ปีนบันไดลงเลยทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิด เอาปิดไม่ทันอีก เอาเอาเจริญครับผม มามามาลงข้างล่างก็ได้ ชึบ โอเค ไป รถไฟเจ้าเก่าเจ้าเดิม เออ แล้วเราก็ต้องไปขุดขึ้นนะครับ ขุดขึ้นเป็นทางตรง แล้วก็เดี๋ยวเราไปโผล่ในที่ที่ตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน มึงจะ โอ้โห ทำไมมันระบบเบรกไม่ดีเลยวะ เดี๋ยวนะ ว่าเราว่าระบบเบรกเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเบรกดีไม่เบรกดีมันต้องใส่ไอ้นี้เข้าไปเว้ย มันจะได้ขี่มาอัน รถไฟกูหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอารถไฟวินวอล์ก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออ ช่างมันแล้วกันไป เอานี่มาใส่ก่อน นี่ เราต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงแคบเกินละ อันนี้ต้องใส่ไปก่อนนะครับ โอเค ต้องใส่ไปอย่างนี้ก่อน โอเคนะ แล้วก็ โอ้ ชอบวางผิดเหลือเกิน อ่ะ ทุบทุบ เอาวาง เอาขึ้น เอาขึ้นมาสุด ทุบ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  เดี๋ยวนะ ทุบตรงนี้ใส่ท็อตไว้ด้วย มันมืด อืม มันมืด มันชักจะมืดเกินไปละ ไป ต่อต่อเดี๋ยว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 มันต้องขึ้น มึงต้องขึ้นไปอีกนะเว็บ โอ้โห เฮ้ย เราอยู่ลึกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ย ทำไมมันลึกจังเลยอะ โคตรลึกอะ เหมือนมันจะลึกกว่าบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทำไมมึงลึกจัง โอ้โห ก็นึกว่าจะขุดดินไปโผล่บ้านเราแล้วเมื่อกี้ อ้าวโถ่เอ้ย โอเค ไป สิบสอง อันน่าจะเกินเกิน น่าจะเหลือเหลือเกินเกิน แต่ไม่แน่ใจ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรร่วง <laughs> อะไรร่วง อะไรร่วงลงมา โอเค อ่ะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวอันทุบบอกด้วยเนี่ย ไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย อย่าบั๊กสิลูก มึงขุดแรงเกินมันก็ชอบบั๊กอย่างนี้แหละเฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มึงไม่เกี่ยว ชืบ โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ทุบขึ้นไป โอเค ถึงแล้ว <sighs> กลัวมันจะถึง <laughs> เออ รู้สึกเหนื่อย เออ กลัวมึงจะถึงเนาะ โอเค ในสุดเราก็มาถึงแล้วครับ ก็จะมีทางขึ้นตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้ เอ่อ ขุดตรง ผมว่าเราขุดมาฝั่งนี้ดีกว่าไหม อ๋อ ของเต็มตัวมึงอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ปิดตรงนี้ ทุบตรงนี้ใส่นี่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยประตู มีไหมอ๋อนี่ไงประตูเหลืออยู่ โอเค แล้วมีไม้ไหม ไม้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 ลูกมาเอานี่ไงไม้ โอเคตกใจนึกว่าบ้านหลังนี้ไม่เหลือไม้ให้กูซะแล้วเออตกใจตกใจนึกว่าบ้านหลังนี้มึงไม่เหลือไม้ซะแล้ว โอเคครับทุบดอกไม้ออกฮะ เราจะใช้อ่าเป็นทางแคบๆครับผมอืมเป็นห้องแคบๆห้องหนึ่งที่ไม่ได้มีความกว้างอะไรเลย อ่าเรียบร้อย แค่นี้เราก็จะมี รางรถไฟใต้ดินที่เชื่อมบ้านสองบ้านด้วยกันเลยครับอือหือเป็นไง สุดยอดโอ้โหสุดยอดทาง ปราบเปรียวปราบเปรียว โอ้โหสุดยอดแค่นี้เราก็จะมีเลยครับแต่ว่าระบบเบรกเรายังไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวนะผมต้อง test ระบบเบรกเบรกเบรกรถไฟใช่ไหม อือหือมันยุ่งยากเหลือเกินในการเบรกรถไฟเนี่ย เดี๋ยวนะแต่ผมว่าเราไปนอนก่อนดีกว่าไหม เออมันมืด <laughs> มันมืด ผมว่าเราขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืนเนาะเออขอเข้าไปนอนให้ชื่นใจก่อน อืมแหมเป็นไง ทำแป๊บแป๊บก็เสร็จอีแบ้ โอ้แค่สอง part เองนะเนี่ย โอ้สอง part นี้เสร็จเลย โถ่เอ้ยไปนอน นอนอย่างมีความสุข <laughs> มี นอนอย่างมีความสุขให้ตายเถอะโอเค เรียบร้อยตื่นเช้าแล้ว อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเราไปทำเป็นปราสาทเนาะเออเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าผมอยากทำทางน้ำด้วยว่ะเออเดี๋ยวมันเป็นทางน้ำนะเว้ยคือตรงนี้มันเป็นทางน้ำนะครับเป็นทางน้ำคือ ถามว่าเป็นทางน้ำที่ดีไหมมันดีแหละมันเป็นแบบคลองอ่ะถูกไหม มันเป็นคลองแล้วเราก็สามารถแบบพายเรือตามคลองมาเพื่อมา อะไรก็ว่าไปเนี่ยครับมันมี skeleton อยู่ข้างหน้าเราด้วยป่ะ เดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลงเรือทำไมโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมี skeleton เออเนี่ยมันมี skeleton อยู่ตรงนี้ครับผมนี่ไงนี่ขี่เรือยิงเดี๋ยวขี่เรือตี skeleton โอเค ตรงนี้ก็จะมีเอ่อแบบว่าให้เรามาได้เนาะ อืมเราสร้างบ้านตากอากาศไว้ตรงนี้ก็ได้นะหนึ่งหลัง เออแต่ไม่ต้องหรอกมั้ง <laughs> ไม่ต้องหรอกมั้ง เออมันเสียเวลาครับผมไปไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาทำปราสาทประมาณแถวๆนี้นะครับแล้วก็ใช้เอ่อทางน้ำในการเดินทางมาแล้วกันเนาะเออมันน่าจะง่าย เดี๋ยวจะสร้างปราสาทตรงเนี้ย อืมให้มันแบบ ยังไงดี แบบดูเฟี้ยวฟ้าวไปเลยเออดู <laughs> ดู ให้มันดูแบบเฟี้ยวฟ้าวไปเลยเออแบบผมอาจจะสร้างไม่เก่งนะเออแต่ก็ต้องจะจะพยายามอืมบอกได้คำเดียวคือจะพยายามให้ โอ้โถเอ้ยอะ เปิดปิด เดี๋ยวเอาเลเวลก่อน เสียดายเชือกมาเก็บมา ปึ๊บปึ๊บโอเคเชือกสอง เปิดประตู ปิดประตู ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเอาแร่เก็บก่อน รู้สึกว่าแร่เราเยอะเกินครับผมมาได้เวลาขั้นตอนการเผาแล้วครับ เราจะเผาเหล็กนะฮะให้ได้มากเออไม่ใช่เหล็กดิพูดผิดหินเออเราจะเผาหินเนี่ยครับผมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะฉะนั้น เราต้องเอากล่องนี้เนาะไว้ใส่หินเรียบเดี๋ยวนะ หินเหรอ เอ่อ อ่ะ เลือกหินมาเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมต้องการหินว่ะ โอเค หินก็ อ่ะ ตรงนี้มีไหม โอเค เอามาให้หมดเลย อ่ะ เก็บ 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 ได้เวลาเรียกเก็บของคืนแล้วครับ โอเค อ่ะ ดึงมา ดึงมา ชืบ โอเค ตรงนี้มีไหม มีเหลือไหม ที่เรายังไม่ได้เก็บ โอเค เหลืออยู่ครับ โอเค โอเค แล้วก็บ้านหลังนั้นอีกใช่ไหม เดี๋ยวนะ แต่ก่อนอื่นขอเก็บไอ้นี่ไว้ก่อน หินเรียบ อืม ไอ้พวกหินยังไม่เรียบ เดี๋ยวค่อยว่ากับกูอีกทีนึง <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเค เออ เออ ไม่เป็นไร อันนี้ อันนี้ อันนี้ตอนเช้า อันนี้ตอนเช้า โอเค ตอนเช้าขี่เรือ เออ ตอนกลางคืนขี่รถไฟ ครับผม สุดยอดมากครับผม ความคิด เออ ใกล้ๆมึงขี่เรือมาก็จบแล้วครับ เออ ไม่ต้องไปเสียเวลาทำ <laughs> ให้มันนานก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอา เอาไปหมดแล้วเหรอ เอาหินไม่เรียบไปก็ได้ครับ อ่า อันนี้พวกหินไม่เรียบเนาะ อ่า มีอีกไหม ไม่มีเหรอ ในนี้ โอเค ในนี้เยอะอยู่ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ไง ฮันนะ โอ้โห ดูดีมีหลักการ ทำไมมีน้อยจังวะ เดี๋ยว ทำไมรู้สึกว่ามันมีน้อยจัง มีถ่านอีกไหม ต้องการถ่านเหลือเกินตอนนี้ฮะ เออ รู้สึกว่าเราต้องใช้ถ่านในการเผาไอ้นี่มันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เออ โอเค ไม่เป็นไร ไปลูก ได้เวลาพายเรือกลับแล้วลูกเอ้ย อื้อหือ ไม่รู้ว่ามีสะพานตรงนั้นไปทำไม <laughs> สะพานนั่นแหละ เออ สะพานมันไกลบ้านไง เออ ก็ต้องทำใจนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ เปิดปิดสิครับ อืม อันนี้ก็มาเผาต่อใช่ไหม อ่า แล้วก็แยก แยกเป็นตู้ๆไป นี่ใส่ไป อ่ะ เผา อืม ยัดไปเลยครับผม เราจะมา เอ่อ ใช้ให้มันเตา เตาพวกนี้ต้องใช้งานทุกอัน เออ ต้อง ต้องใช้งานทุกอัน เดี๋ยวนะ เต็มใช่ไหม อันนี้ก็มันจะเผาได้สักกี่อันอะ มันมีถ่านเหลือนิดเดียวเองนะ อ๋อ นี่ไง อันนี้แยกมาหน่อย อันนี้เหรอ <laughs> แยก แยกแล้ว เอา เอามาเพิ่ม เพิ่มเติมให้เพื่อนหน่อย เออ รู้สึกว่าเพื่อนจะจนแล้วกัน โอเค แล้วตรงนี้มีแปดอันครับผม อ่ะ รวม รวมร่างกับห้าอันแล้วกัน ฟิวชั่น โอเค เรียบร้อย แล้วก็ไอ้พวกหินเรียบนี้นะครับ เราจะเอามา craft ให้เป็นไอ้นี่ให้หมดเลย อะไรนะ เขาเรียกว่าไอ้หินอะไรนะที่มันเป็นอิฐบล็อกอ่ะ เออ ที่มันเป็นบล็อกบล็อกนะครับ เราจะมา craft ไป craft เลย อื้อหือ เรียบร้อย คือมัน craft มัน craft คุ้มมากเลยนะ บอกตรงๆ เออ มัน craft คุ้มมากเลยนะ โอเค มันต้องแบบนี้ แล้วก็อย่างนี้มันจะเหลือหนึ่งอัน นั่นไง ผมว่าแล้ว โอเค แค่นี้เราก็จะได้บล็อกครับผม แต่ว่าในการสร้างปราสาทเนี่ย มันต้องใช้เยอะมากๆนะ ซึ่งก็ต้องไปหาแร่กันอีกนะ หลาย part เหมือนกัน อ่ะ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ <sighs> เหนื่อยใจ เหนื่อยใจในการสร้างปราสาทมากเลยตอนนี้